สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Teetiny Online นั่นเอง ตอนนี้ตรงเกมก็เปิด soft launch บน store อเมริกาแล้วนะครับ ตัวเกมนี้จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เกมใหม่หรอกนะครับ มันเปิดมาให้เราได้ลองเล่นเนี่ยเมื่อตอน 3 ปีที่แล้วนู่นเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เปิดให้เล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเกมก็จะเป็นแนว MMO ออกแบบเป็นแฟนตาซีนะครับผมใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ต้องบอกนิดนึงว่าตอนเข้าเล่นเนี่ยจะต้องต่อ VPN เป็นของอเมริกาด้วยนะครับ ถึงจะสามารถเข้าเล่นได้นะ ถ้าไม่ต่อ VPN เนี่ยมันเข้าเล่นไม่ได้นะครับ โอเค ตามนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยกันละกันนะครับผมในส่วนของการล็อกอินก็มันจะมีให้เราล็อกอินของ Facebook Google อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ID ที่ไม่ระบุตัวตนนะครับ สามารถที่จะทำการล็อกอินได้นะครับมาโอเค เข้ามาแล้วนะครับ บรรยากาศด้านในเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ อันนี้คือภาพกราฟิกในเกมนะครับ ผมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีกว่าเดิมนะ จากที่ผมเคยลองเล่นไปเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ ผมก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ภาพมันอาจจะยังไม่สวยเท่านี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดเข้ามาตรงขีด3ขีดนะครับ ด้านขวาบนของจอแล้วก็มาทำการกดปรับตั้งค่ากราฟิกต่างๆ ได้นะครับเนี่ยมันจะมีให้เรามาปรับตั้งค่าในส่วนของยาด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการปรับกราฟิกต่างๆนะครับนี่ฮะปรับเรื่อง background อะไรต่างๆเสียงนะครับ ผมเนี่ยกราฟิกอยู่ตรงนี้นะครับผม ในส่วนของภาษาเนี่ยจะไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่ว่าจะมีภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็มีภาษาเกาหลีจีนอะไรพวกนี้นะครับผมประมาณนี้นะก็ลองเข้ามาตรวจสอบดูแล้วกันนะครับผมบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะครับที่ออนไลน์นะแต่ว่านี้เขาน่าจะไปที่อื่นกันนะครับ ก็เลยไม่เจอนะครับ ทีนี้ตัวเกมก็จะมี quest ครับนี่ฮะด้านซ้ายของจอตรงนี้นะ ก็กดไปเลยครับ แล้วมันก็จะทำการรับ quest อัตโนมัติให้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการยาใช่ป่ะยาหมดอะไรเงี้ย ในตัวเมืองตรงนี้นะครับ ก็จะมียาขายกับ NPC คนนี้นะครับนี่ นี่มีคนออนไลน์อยู่เห็นไหมเราก็จะเจอกับเขานะครับเนี่ยกดติ๊กดูได้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นชื่อเนี่ยแล้วก็ชวนเข้าปาร์ตี้หรือว่าพูดคุยนะครับ add เพื่อนก็ว่ากันไปนะครับผมอันนี้จะเป็น NPC ขายยานะตรงนี้นะครับ กดเข้ามาดู โอเคนี่ฮะแล้วเราก็สามารถที่จะมาซื้อยากับเขาได้นะครับ กดเข้ามานี่ยาก็จะ100 ขวดนะครับอยู่ที่ 1,000 นะครับผมประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะกด quest ไปก่อนนะครับ ให้มันแบบว่าวิ่งไปรับ quest อัตโนมัตินี่ฮะมันก็จะวิ่งไปนะครับ ซึ่งพื้นที่ในส่วนของตัวเมืองตรงนี้ของเขาเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบว่าเกาะลอยฟ้านะ ประมาณนั้นนะครับเนี่ยมันก็จะกระโดดข้ามไปข้ามมาบนเกาะลอยฟ้าแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมกระโดดปุ๋มไป อันนี้น่าจะไกลอยู่มั้งครับ เฮ้ยเนี่ยถึงแล้วนี่หว่านึกว่าไกลนะครับเนี่ยการโจมตีจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง มันจะ auto อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับว่าเราจะให้มันใช้อาวุธอันไหน อย่างเช่น อันนี้นะครับจะเป็นแบบใช้ค้อนเนาะเป็นแบบสายเวทอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะแบบเปลี่ยนมาเป็นโจมตีระยะไกลก็ได้นะ หรือจะเปลี่ยนมาเป็นใช้แบบเป็นธนูยิงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูแล้วกันนะครับ กดเข้ามาตรงนี้นะ ตรงกระเป๋านะ แล้วก็กระตุกว่ะ <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็เนี่ยเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกันนะครับเนี่ยเปลี่ยนเข้ามา อันนี้เป็นอาวุธระยะประชิดนะครับ ก็กดใส่เลยเนี่ยครับ กดใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนทันทีนะครับผม เนี่ยเห็นไหมมันเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วมันก็จะเข้าโจมตีแบบระยะใกล้แบบนี้นะครับ แต่ว่าตัว skill เนี่ยเราต้องมาทำการตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ ในการเซตค่าก็กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ขีด3ขีดแล้วก็มาที่ skill นะครับ การที่เราเปลี่ยนอาวุธทุกรอบเนี่ยนะฮะมันจะเปลี่ยนนะครับในส่วนของ skill ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเลือกนะครับที่ skill แล้วก็กดตรงนี้ครับ equip skill เนี่ยฮะมันจะมีให้เราเอามาใส่เห็นไหมก็กดใส่เข้าไปแล้วก็เลือกแล้วก็ใส่ ปึ๊บ มันจะค่อยๆปลดล็อกมานะครับในส่วนของ skill เห็นไหมฮะเนี่ยมันจะมีบอกเลยว่าปลดล็อกตอนเลเวลเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเนี่ยของแต่ละสายนะครับเนี่ยมันจะมีบอกชัดเจนเลยอย่างเช่นธนูเนี่ยนะครับผมก็อาจจะแบบตั้งค่าไว้ก่อนก็ได้นะครับเอามาใส่ เนี่ยครับถ้าเกิดผมจะเปลี่ยนผมก็เปลี่ยนมาใส่ได้นะ เนี่ยครับปึ๊บใส่เข้าไป ประมาณนี้นะครับ โอเคเนี่ยครับมันก็ทำการโจมตีของมันไปนะครับนี่คือในส่วนของการต่อสู้นะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีแบบว่าเป็นพวกช่วงเวลามีกลางวันกลางคืนนะครับผมแล้วก็มีฝนตกด้วยนะครับณตอนนี้จะเป็นกลางคืนแล้วเห็นไหม นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม auto นะครับผมสามารถที่จะแบบสู้ auto ได้เฮ้ยสัตว์เลี้ยงผมจะตายแล้วไอ้ตัวนี้ นี่แน่ อันนี้เป็นโจมตีระยะใกล้นะครับผมว่าผมเอาไอ้ตัวเมื่อกี้ดีแล้วนะครับเนี่ยไอ้ตัวค้อนตัวนี้นะครับ มันจะใช้เป็นเวทอะยิงไกลได้นะครับ แล้วก็พวก ชุดอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยที่มันแบบว่าใส่อยู่เนี่ยนะครับเราสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับเปลี่ยนได้ถ้าเกิดว่าเรามีชุดที่แบบโอเคกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วก็มาเปลี่ยนได้เนี่ยมันจะมีพวกอุปกรณ์อะไรเงี้ยนะครับนี่เราสามารถเปลี่ยนได้สมมุติผมจะเปลี่ยนอันนี้นะเนี่ยปุ๊บกด confirm ไป มันจะเปลี่ยนหมวกเห็นไหมฮะเปลี่ยนแล้วนะครับชุดถ้าเกิดว่าผมถอดอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย มันก็จะหายไปเห็นไหมก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับแล้วก็สังเกตว่าบางชุดเนี่ยเราจะใส่ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นชุดของผู้หญิงนะครับคือมันจะมีแบ่งเป็นชุดผู้หญิงผู้ชายอะไรประมาณนั้นเนี่ยเห็นป่ะอันนี้คือใส่ไม่ได้เลยนะครับผมเราต้องเป็นตัวผู้หญิงนะเราถึงจะสามารถใส่ได้ประมาณนี้นะครับโอเค quest นี้เสร็จแล้วนะครับก็กดคุย quest นะครับตรงนี้ได้เลยไม่จำเป็นต้องวิ่งไปคุย quest กับ NPC ก็ได้นะครับแล้วก็ส่ง quest แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะมี quest ที่จะให้ไปรับในตัวเมืองอีกทีนึงอะไรเงี้ยค่อยไปนะครับ โอเค อันนี้ก็วิ่งไปทำ quest ต่อนะครับในพื้นที่ต่อๆไปนะครับอุ้ยเหมือนจะมีซองจดหมาย ส่งของมาให้ว่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ จริงๆเนี่ยตอนแรกมันจะมีแบบพวกให้เรามาเลือกสร้างตัวละครแล้วก็เปลี่ยนทรงผมหรืออะไรอย่างนี้อยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมสร้างมาแล้วนะครับ มันก็เลยแบบไม่ได้มีให้เลือกต่ออะไรประมาณนั้นนะครับ เอ้ยเลเวล9แล้วนะฮะเดี๋ยวกดเข้ามาดูซองจดหมายหน่อย นี่มีของแจกเห็นไหมตรงนี้ครับก็กดไปเลย กดรับไปเลยฮะ นี่โอเค เรียบร้อยนะครับแล้วก็พื้นที่อื่นๆ ถ้าเกิดเราอยากจะไปเนี่ยนะครับ เรากดตรงรูปโลกตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยฮะ เห็นไหมมันจะมีแบบว่าให้เรา warp ไปยังจุดอื่นๆอะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถ warp ไปได้นะ ก็เลือกเอานะครับ เลือกพื้นที่นะครับ ผมประมาณนี้ มันจะมีให้เราไปอยู่นะครับ ก็ลองเลือกดูแล้วกัน อันนี้เป็นพื้นที่ที่ผมอยู่นะครับก็กดรับ quest ต่อ นะครับเขาก็จะมีให้เรารับ quest อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับตัวเกมนะก็จะเป็น MMO พิมพ์นิยม แต่ว่าพื้นที่เนี่ยจะเป็นเกาะลอยฟ้าแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ผมว่าภาพเกมมันทำออกมาดูดีกว่าเดิมนะ จากที่ลองเล่นมาตอนนู้นนะครับ เมื่อตอนที่มันแบบ <laughs> ให้เราได้ลองเล่นไปอะนะครับ นานมากนะฮะนึกว่าหายไปแล้วนะสำหรับเกมนี้นะครับ อยู่ดีๆก็เปิดมาให้เล่นซะงั้นนะ นี่เนี่ยจัดการนะครับ monster ให้ครบทั้งหมด 9 ตัวนะครับ แล้วก็จะผ่าน quest ไปอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ก็เราลองกดขยายตรงนี้ขึ้นมาเนาะนะครับ ก็เนี่ยมันจะมี บางฟังก์ชันนะครับที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกนะ เราต้องเล่นไปเรื่อยให้มันแบบว่าปลดล็อกตามระดับเลเวลก่อนนะครับเนี่ยมี PVP ด้วยนะแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ ต้องรอให้มันปลดล็อกก่อนนะครับเนี่ยมันบอกว่าผ่าน 3F อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมที่เปิดอยู่นะตอนนี้ก็จะมีไอ้เจ้านี่ครับสปิริตนะครับผม ก็จะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงที่มันตามเรามานี่แหละนะครับไอตัวสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยนะมันจะช่วยเราต่อสู้ด้วยเวลาที่เราพามันไปสู้นะครับอย่างตอนนี้นะครับมันก็สู้อยู่นะครับผมแล้วก็สามารถอัพเลเวลอะไรของมันได้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวเกมมันจะมีการสอนอยู่เนี่ยอัพ skill นะครับหรือว่ามีอุปกรณ์สวมใส่ให้มันเนี่ยแล้วก็สามารถใส่ให้มันได้นะครับ นะ ปึ๊บ นี่เห็นไหมใส่เข้าไปนะครับ ประมาณนี้ นะครับ สัตว์ของเราแล้วก็ใส่อุปกรณ์ให้ได้นะครับผมแล้วก็ EVO ได้ด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ในส่วนของตัวสัตว์นะครับอ้าวเฮ้ยสัตว์ตายเหรอ <laughs> มันขึ้นว่า dead อ่ะน่าจะตายไปแล้วนะครับผม แล้วก็ต้องมาทำการอัพเลเวลให้มันอะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับผมมันถึงจะแบบเก่งขึ้นนะ พอมันตายแล้วมันก็จะมีเวลาเกิดของมันอ่ะนะครับ โอเคเรียบร้อยบุ๋ม เสร็จแล้วนะครับ ย้ำอีกทีนะว่าจะต้องแบบต่อ VPN นะครับ ถึงจะสามารถทำการเข้ามาเล่นได้นะ VPN อเมริกานะครับ ไม่งั้นมันจะเข้ามาเล่นไม่ได้นะ บรรยากาศตัวเกมก็มีแค่นี้แหละนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะในส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับผมก็เนี่ยที่มันขึ้นเป็นจุดแดงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ลองกดเข้ามาสำรวจดูนะครับ ว่ามันมีอะไรนะครับผมนะเข้ามาสำรวจเข้ามาอ่านดูนะฮะเอ้ยซองจดหมายมีส่งของมาให้อีกแล้วเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย มั่วมาก ไหนอะ ไม่มีขึ้นอะไรมาเลยนะครับผม แล้วก็ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวสมุดนะครับ เหมือนเป็นสมุดสะสมอะนะเวลาที่เราไปเจอ monster ตัวใหม่ๆอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยแล้วก็มากดแบบเป็นการสะสมอะไรแบบนี้นะครับว่าเฮ้ยเราเจอแล้วนะอะไรประมาณนั้นนะครับ แค่นั้นแหละเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดไป นะครับผมแล้วก็จะมีให้เราแบบว่าเอาพวกอาวุธนะครับของที่เราไม่ได้ใส่เนี่ยเอามาสะสมในนี้ได้นะครับอย่างเช่นอ่ะอันนี้นะครับผม อุ้ยสีม่วงด้วยว่ะเอาเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับอันนี้อ่ะสีเขียวนะครับเนี่ยแล้วกดเข้ามาแล้วก็เอาใส่ปึ๊บเนี่ยเห็นไหม ใส่เข้าไปในสมุดอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้แหละ แล้วก็ตัว ไอ้เจ้าตัวสปิริตนี่ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยกดว่าเรามีแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ นะแค่นี้นะในส่วนของตัวเกมนะครับแล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็น ranking นะครับเนี่ยกดเข้ามาดูสิ นี่อ่ะผมเกมนี้ก็บอก rank นะครับว่าอยู่ rank อันดับที่เท่าไหร่เอ้ยผมอยู่126นะครับก็คนน่าจะเล่นไม่ค่อยเยอะมากนะเพิ่งเปิดได้ไม่นานเองสำหรับเกมนี้นะครับแล้วก็ มีตรงนี้นะฮะ dungeon นะที่เปิดแล้วนะครับ นี่ dungeon ก็จะ ให้เราลงไปนะครับไปต่อสู้หาของอะไรก็ว่าไปจริงๆมันปลดล็อกเฉยๆนะแต่ว่ามันยังไม่ได้เปิดให้เราเข้าไปนะครับเนี่ยมี dungeon เป็นปาร์ตี้มีกิลด์ด้วยนะครับมีโซโล่นะ นะครับผมก็รอให้มันเปิดแล้วกันนะครับใครที่จะเล่นจริงจังก็นะครับตามนั้นโหลดมาเล่นแล้วก็รอให้มันเปิดแล้วค่อยเข้าไปดูนะครับเอาล่ะยังไงก็ในส่วนของตัวเกมนี้นะครับคลิปนี้ผมจะเอามาฝากไว้เท่านี้ยังไงก็ถ้าเกิดมีอะไรสอบถามสามารถสอบถามได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับคลิปนี้เนี่ยผมเอามาไว้ตรงนี้นะไปแล้วจ้ะสวัสดีทุกคนครับผม